ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ
แรงผ่าลูกกระสุนพัดยังบุรพาฟองเปลวสะบัดดวงอาทิตย์ทับซ้อนความคงของเงินตาเวลาปัดเป่าเริ่ม
สวัสดีชาว CKG เคเกมเมอร์นะครับกลับมากับ game Slender Man นะครับ game ในตำนาน <laughs> ไอ้ยังโคตรตำนานจริงๆนะครับโอเคมาดู game เนื่องจากว่ามัน300,000แล้วไงแล้วผมแบบลืมทำนะครับเพราะว่าทุกแสนเนี่ยผมจะต้องหาคลิปหยองหยองไว้ <laughs> หยองหยองไว้ดูนะครับไอ้เหี้ยอย่างกระบูหยองเลยสุด <laughs> โอเคครบ300,000นะครับสมาชิกประมาณ430กว่าคนนะครับ นบหอยแม่งรอนานจังวะไวๆสิวะ ไม่ดู <laughs> กดใหญ่เลยอ่ะโอเคเยเด้ไม่แหลกไม่แหลก <laughs> มานะครับบูเดเดเดสตูดิโอนะครับเริ่ม present งานขึ้นมาแล้วนะครับว่าผลงานนี้คือของกู กดไลค์ซูมมาอ๋อกด E ซูมนะครับแบบ E ที่เห็นแล้วว่าใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหลัง <coughs> ไม่ได้มาเพราะความแหลกนะมาเพราะความลื่น <coughs> โอ้ยแม่งหวัดแดกนะครับ ช่วงนี้ก็หนาวเหมือนกันนะไม่หนาวหรอก แต่ว่าอาจจะเป็น โรคง่ายนะครับผมอะอเล็กโทมอะไรวะ โอเคมาเราเดินตามทางไปก่อนนะครับ แม่งเอ้ยพอมันไม่แหลกแล้วมันแบบเล่นแล้วน่ากลัวจริงนะครับมาร์คแฮปอะไรวะ มาร์คแฮปปี้ นบ ผมว่าแม่งต้องมีคนเคยเข้ามาแล้วแหละ อันนี้เสียงลมพัดนะครับธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องกลัว นะ ทำไมเดินเข้ามารู้สึกเหมือนแม่งมืดเรื่อยๆเลยวะ ไอ้มึงมาสังเกตเนี่ยเล่นแล้วมึงสังเกต เนี่ยสังเกตดิครับทุกผู้ชมครับเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วแม่ง นั่นไงนั่นไง กูเงิบเลยเนี่ยเจอ อย่างนี้กูเงิบเลยนะครับ โอเค แม่งมึงกรีดการ์ดสนั่นแน่ โอเค for sale นะครับเซลบ้านเซลบ้านขายบ้าน กูรู้ทำไมมันต้องขายบ้านนะครับ <laughs> วิ่งตรงมาก่อนเลยไอ้เหี้ยตกใจ มันต้องเปิดเข้าไปกดคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วก็ เลื่อนเมาส์โอเคแล้วก็ กูปิดก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวเจออะไรเข้ามาที่ตายห่า อุ้ย <laughs> ตกใจ นบ อย่างแรกที่สำคัญนะไฟฉายครับหาไม่เจอ ไม่มีแสงสว่างนะครับ กดเลยคลิกซ้าย คลิกซ้าย I can thank you for coming out all this way to help me out อ๋ออะไรวะไอ้เหี้ยใครเรียกร้องให้ช่วย แล้วไฟฉายอยู่ไหน ไอ้เหี้ยเปิดประตูสิวะ อ้าวเฮ้ยแล้วไฟฉายอยู่ไหนไอ้เหี้ยบั๊กแดกพ่อเนี่ย ไอ้ซ่า อะไรอ่ะ เกิดวันที่18ปี2009เวลา9 นาฬิกา อะไรเนี่ย ทีมฮีโร่ไม่รู้อ่ะเหี้ยไม่อ่าน <laughs> อ่านไม่ออก เปิดประตูแม่งทั้งบ้านเลยจะ เอ้ยไฟฉายกูอยู่ไหนเนี่ยคอมก็ไม่แหลกแล้วนะ อ้าว อย่าบอกว่าไฟฉายไม่อยู่เนี่ย ชิบหายแล้ว นะอันนี้คือกระดาษใบที่2ครับซึ่งกูเก็บไปแล้วครับ ไฟฉายไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยกูกลัวเนี่ยไม่มีไฟฉายเนี่ย ไฟฉายอยู่ไหนวะ ไฟฉาย ไฟฉายไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้สุดหลอนเหี้ย ไฟฉายอ่ะเฮ้ยไอ้ไฟฉายนี่สุดแต่ว่าเมื่อกี้บั๊กนะครับ แม่งไม่เจอบั๊กหรือว่ากูมองไม่เห็น โอเคเฮ้ย ไอ้เหี้ยใครเดินหน้าใครเดินหน้าบ้านไอ้สัสโอ้มีเสียงยากด้วยใครเดินหน้าบ้าน ทางที่ดีนะครับเราเปิดประตู <laughs> เราเปิดประตูไว้เว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะสมมติว่าแม่งมาจากข้างบนเนี่ยเราก็วิ่งเข้าห้องวิ่งไปที่อื่นได้ใช่ไหม โอ้ย อุ้ยเหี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 ้ยไอ้สัส ไอ้สัสหลอนกับภาพ นะครับเราอย่าไปกลัวอะไรนะครับเราต้องเดินไปนะต้องเดินไปทางสว่างตอนนี้ผมแม่งแบบเปิดเสียงเต็มหูเลยนะครับ แบบได้ยินกันแบบชัดเจนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาละไม่มีอะไร โอ้โห อุ้ย ไอ้เหี้ยมาแล้วครับแม่งเริ่มมาแล้ว ขวาตายใจสลบไอ้เหี้ย แม่งเริ่มมาแล้วจะคุยเลยครับ ห้องแล้วเมื่อกี้กูเดินตั้งนานในหากุญแจไม่เจอได้แล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย Pick up a key ขายห้องไหนวะห้องนี้ปะเฮ้ย เย้ใช่ด้วย Unlock the door นะ ไอ้เหี้ยมันน่ากลัวกว่าเดิมอีกแล้วภาพมันมัวท่านผู้ชมเลย นี่ไว้เรื่องเล่าเกี่ยวกับ ไอ้ชาติ โอ้ยเหี้ยหลอนเลยคุยหูฟังรุ่นเคอร์นี่จริงๆนะครับมัน KER มันอ่านว่าเคอร์ป่ะวะไม่รู้เหมือนกันนะครับรุ่นนี้ดีนะครับหาซื้อได้ สัญลักษณ์ KER นะครับอันนี้ก็ รู้สึกก็เหมือนเด็กแม่งจะวาดไว้นะครับว่า ห้ามไป ไหนอะไรยังไง ดูไปก่อนครับดูอีกนิดนึงไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งมาดิสัตว์ ดูอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินหากระดาษเผื่อแบบเอ้ยอาจจะมีในนี้ก็ได้ Slender Man กลัวตอนเช้าบอกว่า เนี่ยมันบอกว่า เนี่ยเห็นไหมถ้าเราอยู่ที่สูงได้มันก็จะไม่ตามเรามาเว้ย เฮ้ยเหี้ยเบาเสียงไว้จะตกใจ <laughs> ตึงตึงจะตึงทั้งวันเลย นะครับเปิดประตูปุ๊บกูวิ่งเข้าไปหลังบ้านเลยนะโอเค วิ่ง ไอ้เหี้ยเสียงมาจากข้างหลังนะจะวิ่ง หลังกูเลยหลังกูเลยได้ยินเสียงอยู่ อย่าหันนะอย่าหัน อุ้ยอย่าหันอย่าหันบอกว่าอย่าหันอ้าวตัวละครผู้หญิงเหรอวะ โอ้ยก็ว่าทำไมมือถึงอ่อนจริงไง โอ้ยหวัดเด้ <coughs> โอเค ก็ดูจากข้างบนนะครับ7 นาที7 <laughs> นาทีบวกกับอีกกว่าๆนะครับโอเคก็ถือว่ายังถ่ายได้อยู่นะครับ อันนี้คือกด นะครับ นี่ ไม่รู้จะเก็บมาทำไมวะ โอ้ย นี่เลยอ่ะ โอ้พระ อ๋อเป็นสถานที่แบบว่า อุ๊ย คุยสัตว์ ไอ้เหี้ยเหยียบต้นไม้ ขนาดป้ายมึงยังเก็บไม่ <laughs> เก็บได้ไงวะมึงยัดไว้ส่วนไหนของกระเป๋าเนี่ย ไอ้สัตว์กูงงตึ๊บเลยเอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ เราจะได้เดินเข้าป่าแล้วนะครับ15 นาทีกูจะคุ้มหรือเปล่าวะน่ะไอ้เหี้ยวิ่ง ไอ้สัตว์ได้ยินเสียงไม่สนใจครับกูวิ่งก่อนเลย ไงเฮ้ยเจอทางแล้วเจอทางแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าบ้านอย่าเพิ่งเข้าอะไร เดินหาก่อนเจอแล้วเว้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มาถึงเจอใบลือแล้ว ขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีขวากูไปขวาดีกว่า สิ่งที่เลวร้ายย่อมทำให้กลายเป็นดีได้ดีโอ้โหไม่จะหล่อไปไหนไว้สัก ไอ้เหี้ยกระดาษไม่มี นะครับกระดาษมันจะสปอนตามที่ต่างๆนะครับเราพอเราเก็บตรงนี้เสร็จปุ๊บแม่งก็จะไปสปอนอีกที่หนึ่งนะครับ โอ้ยซึ่งตอนนี้แม่งวิ่งเหนื่อยแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยหลอน กูหลอนกับข้างหลังกูเนี่ยไม่ได้กลัวอะไรเลย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยใครมาจุดไว้วะเนี่ย เจอแล้วเว้ยแผ่นสองอุ้ยสัตว์มาแล้วมาแล้ววิ่ง ไอ้เหี้ยมาแล้ว อย่าแบกกูเลยเดี๋ยวกูไม่เลยโล กูเก็บไว้ที่สองได้นี่มึง เล่นหนักเลยนะเนี่ย วิ่งวิ่งไอ้เหี้ยอย่าอยู่ที่เดิมนะครับ ไอ้เหี้ย Slender Man แม่งตามเราตลอดเลยนะไม่อยากเก็บไว้นี้ได้ ไปก่อนไอ้เหี้ยวิ่งก่อน ไป แม่งเดินเหนื่อยอย่างไรสัก ทางไหนดีวะโอ้ยเหี้ยไอ้ ตีนตีนไอ้เหี้ยตีนไอ้เหี้ยตีนเลยคุยไอ้สัส มาทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยไอ้อา คุยมาเป็นตีนเลยเหี้ยโอ้ย โอ้ยก็ตายอุ้ยคุยไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะมาดักหน้ากูอีก ไอ้เหี้ยจากไรไอ้ระยำไอ้เด็กเป็ด โอ้ หวยวิ่งกลมด่าแล้วแบบกลัว เฮียหายใจได้ไม่ทัน โอ้ยถ้ากูหายใจไม่ทันตายกันวันนี้กูโทษเกมนี้เลยนะ นก มันไม่มีกระดาษ เพราะฉะนั้นเราก็มาทางนี้นะครับ ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์เลยตั้งแต่2ช็อตแรก โอ้ย เดี๋ยวดูเวลาข้างบนนะครับ แม่ง50เมื่อไหร่กูคัดเลยกูออกเลยนะครับเล่นไม่เคยจบนาทีเพราะกูกลัวนะครับไม่ได้กลัวควันร้อน ไอ้เหี้ยแม่งตกใจจริงๆนะครับ ที่ผมเล่นนะเว้ยผมแบบไม่ได้กลัวนะเว้ยแต่ว่าแบบ เขาเรียกว่าไงวะแม่งตกใจอะเดินอยู่อย่างเงี้ยมันก็ฟุบฟุบฟุบโอ้ยเหี้ยไอสัตว์หน้ากูเลยหน้ากูเลยเหี้ยเว้ย โอ้มึงเนี่ยแม่งตกใจเลยเนี่ยอยู่ดีแม่งก็ ปุ๊บแล้วมันก็มาหากูเว้ย พ่อมึง เอาไป12 นาทีแล้วนี่หว่าไอ้สัส อุ้ยคุยเอ้ยกูอยากจะบ่นกับเกมนี้แล้วเกิน นะครับก็เดี๋ยวขอจบตรงนี้เลยแล้วกัน เป็นเรื่องจบไม่ไหวแล้วจริงๆขวัญอ่อนนะครับโอเคCKG CKMer สวัสดีครับ <laughs> อุ้ยขวัญอ่อนดี